วันนี้เราอยู่ที่ งานนะครับสวนมหกรรมดอกไม้อาเซียนนะครับหรือสวนริมกกเชียงรายครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ ครับ ก็จะได้มันจะคนละบรรยากาศกับสวนตุงและโคมเชียงรายนะครับ อันนี้ บริหารจัดการโดยอบจ.เขาบอกว่าเชียงรายเมืองแห่งศิลปินนะครับ คำว่าเมืองแห่งศิลปินคือศิลปินดังๆระดับโลกเยอะมากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับนี่คืองานประกวดอะไรต่างๆก็จะอยู่โซนนี้ ถ้าท่านมาช่วงนี้นะจะบอกให้ว่าเดินไกลหน่อยเหนื่อยฮะเพราะว่าเขาจำกัดทางเข้าทางเดียวแล้วก็รอตรวจอุณหภูมินะครับ ก็อาจจะทำให้ทุกท่านเสียเวลาหน่อย สาวน้อยเป็นไงคะ เดินไกลไหม <laughs> ไกลโอเคเดี๋ยวพาเดินเที่ยวกันมีให้วาดภาพด้วยนะเดี๋ยวพาเด็กๆไปดูโซนวาดภาพครับ ประมาณนี้ ก็อาจจะเดินไกลหน่อยฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่า ด้วยว่าช่วงนี้เนาะเป็นช่วงโรคระบาดที่สำคัญโควิด -19 นะครับ สวัสดีทุกๆท่านเข้ามาแล้วก็ฝาก กดติดตามกดไลค์เพจให้ด้วยครับแล้วก็ถ้าต้องการแบบติดตามแบบจริงจังที่มีข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์ก็เรามีYouTube นะครับชื่อเดียวกันCHANGOK TOUR ONLINE ก็ไปกด ซับตะไคร้กันได้นะฮะ ประมาณนั้นจะได้เจอเพื่อนๆนะครับ พาดูเรื่อยๆครับไม่รู้วันนี้สัญญาณเน็ตจะพอไหมเพราะว่าเมื่อวาน คนเยอะแล้วก็เน็ตมันก็ตัดไปเลย นะครับผมใช้เน็ต AIS ตัวคือท็อปสุดอะนะครับที่จะเร็วได้ด้านขวานั่นคือแม่น้ำกกนะครับเดี๋ยวพาไปดู นี่นะครับ ก็คือเชียงรายนี่เป็นเมืองแห่งศิลปินศิลปะ นะครับก็จะมีให้วาด อันนี้คือแม่น้ำกกครับ ซุ้มถ้าเป็นกลางคืนตรงนี้ก็ถ้าใครอยากจะมาดูก็จะมีไฟครับก็จะสะท้อนแสงหน่อยนะ นี่คือแม่น้ำกกนะครับ แม่น้ำกกก็คือไหลลงนู่นอ่ะ ไหลลงแม่น้ำโขงสวัสดีครับคุณอาโนไอแซคนะอ่านผิดขออภัยเด้อ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวพาเดินทุกท่านเดินเที่ยวถือว่าผมพาเที่ยวด้วยแล้วกันเนาะ นะครับศิลปินดังๆภาพสวยระดับโลกระดับประเทศอยู่ที่เชียงรายนะครับ งั้นเลย นะฮะ ชิวๆอยากวาดอะไรก็วาดด้วยนะ นี่เขาบอกวาดด้วยมือ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ อยากมาวาดเล่นวาดอะไรก็ โอเคเลยเด็กๆชอบ นะครับ แก้ว ก็เปิดคล้ายๆกันนะครับกับของ เทศบาลนครเชียงรายของเทศบาลนครเขาเรียกว่า งาน เชียงรายดอกไม้งามครับก็ครั้งที่17ประมาณนี้แต่อันนี้เป็นของอบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เรียกว่าเชียงรายดอกไม้อาเซียนครับผมนะฮะ ก็บรรยากาศ ประมาณนี้ครับใกล้เคียงกันดู The People กำลังดี นะครับอ่ะพาไปดู ว่างๆมาแอวกันเด้อนะครับ อากาศ ไม่เย็นไม่ร้อนครับอากาศกำลังดีนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณนี้ครับ นะครับอากาศปกติทางเชียงรายก็สบายๆอยู่แล้วครับ นะครับช่วงนี้อากาศอุ่นขึ้นมานะครับอุ่นขึ้นมาได้ 2-3 วันละ นะครับอื้อๆครับ โอเคยืนหลบพอดีเขาถ่ายรูปกันครับ อันนี้ครับ
ไหนก็สาวคนนี้
บรรยากาศ นะครับบรรยากาศครอบครัวบรรยากาศสดชื่นนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมหนึ่งสวยงามครับ เดี๋ยวพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงเย็นๆสวยคนละแบบจะมาดูยามค่ำคืนก็ได้หรือว่าท่านจะมาดูกลางวันก็ได้นะครับ
ตรงนี้ยังสองมืออ่ะ
แล้วแต่
นี่ถ่ายแล้วใช่ไหม
ก็จะมีล็อกเดินนะครับ จะเดินริมน้ำก็ได้ หรือเดินริมกลางก็ได้ หรือจะเดินริมขวาก็ได้นะครับ ผมจะเข้าทางออกทางช่วงนี้เมื่อก่อนเดินแล้วก็ทะลุออกอีกทางได้เลย ออกชล5023ฝั่งด้านในก็ได้เลย แต่ตอนนี้ไม่แล้วครับ <laughs> วันนี้ บรรยากาศไหนเราเดินไปจนถึงทิวลิปเนาะ แล้วก็พอถึงทิวลิปแล้วก็จะพากลับมาดูสวนกล้วยไม้นะครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ ของ ทั้งอบจ.ทั้งของเทศบาลนครก็จะเด็ดเป็นไฮไลท์ทั้งทิวลิปและกล้วยไม้เช่นเดียวกันนะครับก็แล้วแต่ ก็แต่ละปีก็จะทำแบบคล้ายๆกันนะครับปีนี้เห็นทิวลิปน้อยหน่อยยังไม่บาน นี่ครับ ที่เห็นนี่คือดอกไม้จริงๆนะ สเปอร์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ใครมีดาวเยอะๆก็กดได้นะ <laughs> นะครับ นี่บรรยากาศดอกไม้เดี๋ยวจะพาเดินไปจนถึงดอกลิลลี่ เดินไปจนถึงดอก ทิวลิปนะฮะ บรรยากาศฟังเพลงเพลินๆนะครับ ก่อนที่แสงจะหมดเนาะ หน้านี้คือดอกทิวลิปครับ นี่ฮะดอกทิวลิปก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ ชมไปเรื่อยๆครับ ที่เชียงรายครับคุณวิษณุนะครับที่เชียงรายเขาเรียกว่างานเชียงรายดอกไม้ อาเซียนนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าอาเซียน flower นะครับ festival นี่ภาษาอังกฤษยังไงล่ะจะอ่านให้ถูกครับ ต้องอ่านให้ผิด เพราะอ่านถูกมันจะไม่หา <laughs> นี่ครับใครอยากรู้ว่าที่ไหน อ่านซะนี่ นะครับก็คือจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายครับจัดทุกปี นะครับก็จัดคู่กับของเทศบาลนครนั่นแหละ นะครับสัญญาณชัดเจนอะไรยังไงแจ้งได้ด้วยนะครับแต่วันนี้ดีครับมันยังไม่ตัด เพราะว่ารอบที่แล้วเมื่อคืนสัญญาณตัดเลยเพราะว่าช่องสัญญาณหรืออินเทอร์เน็ตอาจจะไม่พอ นะครับ มันสวนแคบๆแต่นี้มันหลายไร่เลย เมื่อคืนมัน10 ไร่นะครับ บรรยากาศ ชิวๆครับ ข้างหน้าก็คือ แม่น้ำกกนะครับ ข้างบนที่เห็นเป็นสะพานลอยนู้นก็ชล5023เป็นบายพาสนะครับฝั่งตะวันออก ของเชียงราย เส้นนี้ก็ไปจรดนู้นน่ะเชียงของนู่นน่ะ นะฮะ ด้านหน้าก็เป็นทิวลิปนะครับมีสะพานด้วย นี่นะครับ ด้านหน้านะครับเป็น ปกติสามารถเดินทะลุเดินออกได้นะเดี๋ยวนี้เขาปิดกั้นให้ขึ้นออกเข้าออกทางเดียวนะครับ ประมาณนี้ ไฮไลท์จะอยู่ด้านในสุดเนี่ยนะครับ นี่ อันนี้เป็น นาฬิกานะฮะ ก็ กี่โมงครับไอ้ นะครับเข็มสั้นเข็มยาวมันใกล้เคียงกัน นะครับ จะดูประมาณ5 โมงนิดๆนี่ครับทิวลิป ก็คือถือว่าเป็นพระเอกนางเอกของ ที่นี่ครับนี่คือทิวลิป นะครับ เชียงรายดอกไม้อาเซียนนะครับเชียงราย 2020 ครับ ประมาณนี้นะ สวัสดีเฮียตะด้วยนะครับ คนกำลังดีครับคนกำลังดีโซนเยอะก็มีโซนมากก็มี นะครับแต่ถ้าเทียบกับทุกปีก็ถือว่าน้อยละนะครับ ปกติทุกปีนี่ต้องเหยียบกันแล้วฮะ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะ นี่บรรยากาศเดี๋ยวพาเดินขึ้นสะพานทิวลิปครับ สวัสดีทุกท่านนะครับทักทายพูดคุยทักทายฝากไงฝากแชร์ฝากกดไลค์ด้วยด้านหลังเป็นทิวลิปนะครับ นู่นนะฮะ บรรยากาศนะครับมานี้ ทิวลิปยังไม่บาน ไม่ใช่ทิวลิปบานแล้วแต่ลิลลี่ยังไม่บาน นะฮะมีบานบางดอก นะช่วงปีใหม่ก็น่าจะกำลังดีครับ นี่มองออกไปข้างนอก สบายดีสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ ให้ทุกท่านดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บ ดูจากรูปดูจากกล้องนี้สีมันสดจังเลย <laughs> สวัสดีทุกท่านครับเดี๋ยวรอสะพานว่างแป๊บนึงจะพาเดินขึ้นไป นะครับโอเค นะฮะบรรยากาศ โอเคเนาะสามารถเดินขึ้นได้ถ้าใครอยากจะขึ้นสะพานนะครับ เหมาะกับสาวๆหนุ่มๆมาเดินเล่นเดินแอวกันได้ครับ สวนสวยเชียว ตรงนี้เป็นโซนใหม่นะครับน่าจะมีดอกไม้ประดิษฐ์ด้วย เอาละ สวยแบบเอื้อๆฮะ บรรยากาศ เขาก็สลับสีนะครับส้มม่วงเหลืองแดงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ ไปเดี๋ยวผมจะพาเดิน ออกอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไป bye bye กันที่สวนดอกไม้ สวนกล้วยไม้ครับ เปิดไฟละ สวัสดีทุกท่านนะครับไม่ได้ทักทายใครก็ขออภัยพอดีกลัวเดินเหยียบชาวบ้านเขา นะฮะบรรยากาศ ก็มีมุมให้ถ่ายภาพ หลายมุมครับ ถ่ายกันจนเหนื่อยแหละ ตรงนี้เป็นร้อยไร่ครับ ที่เป็นดูแลโดยอบจ.เชียงราย นี่ครับสวน ทิวลิปนะฮะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งเป็นอุโมงค์ รูปหัวใจนะครับ
เฮ้ยเดินลอดอุโมงค์นี้ก่อนไหม รอก่อนเขาถ่ายรูป พี่ทีม ออกมา
ลูกจ๋าขอรูปหนึ่งค่ะลูกโอเคขอบคุณค่ะ
บรรยากาศนะครับ เออครับไม่รู้ภาพสัญญาณเป็นยังไงบ้างนะครับก็ฝากสวัสดีทักทายทุกท่านนะครับสวัสดีปีใหม่ 2021 2564 นะครับ สู้ๆครับทุกท่านครับ นะบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นสายน้ำวิ่งผ่านไปเรื่อยๆก็จะมีเส้นไฟสีม่วงๆนะครับ ลายเรียงนะฮะเรียงราย ไปตามสายน้ำนะครับนี่คือ นะครับถ้าท่านสอบถามว่าแอดอยู่ที่ไหนนี่ที่นี่เลยครับสวนแสงสินอิงสายน้ำก็คือปีนี้เขาเน้นโทนแสงสี นะครับ เพิ่มไว้ด้วยนะครับ ก็จะแปลกตาปกติก็จะมีแต่ดอกไม้ให้เราดู นะครับ มาเที่ยวกันได้ครับเชียงรายก็ยังเป็นโซนสีเขียวแล้วก็ อาจขบวนการอาจจะช้าหน่อยช่วงคัดกรองคนก็ขอทุกท่านทำใจเนาะว่าเราเที่ยวในสถานการณ์ที่ ไม่ปกตินะครับ จะช้าช่วงต่อแถวหรือเว้นระยะเช็คอุณหภูมิแล้วก็ สแกนนะครับ ไทยชนะนะครับหรือเขียนชื่อถ้ามาเป็น ครอบครัวเป็นอะไรก็ฝากไปลงชื่อได้ไม่จำเป็นต้องไปลงทุกคนนะครับ เพื่อเว้นระยะห่างกันด้วยสวัสดีทุกท่านนะฮะ อันนี้มันเหมือนดอกทานตะวันจัง ทานตะวันน้อยเหรอ เนี่ยทานตะวันน้อยอ่ะ ถามว่าดอกอะไรนี่ฮะทานตะวันน้อย นะครับ คือคนกำลังดีมากเลยฟินๆนะ ตั้งแต่เที่ยว งานดอกไม้มาปีนี้แหละฟินสุดละเพราะอะไรเพราะคนน้อยดี <laughs> ปกติแทบเดินเหยียบกันตายถ่ายรูปก็มีแต่ The People <laughs> นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็มาเที่ยวก็สวมหน้ากากทุกท่านนะครับ ก็เอาออกเท่าที่จำเป็นตอนถ่ายรูปถ่ายอะไรต่างๆเท่านั้นนะครับระวังรักษาตัวเพื่อรักษาผู้อื่นด้วยนะครับ ประมาณนี้ สวัสดีทุกๆคนนะครับถ้าทักทายเท่าที่จำได้สวัสดีเฮียตะ ด้วยสวัสดีทุกคนข้างบนก็มีเครื่องบินบินด้วยนะ สวัสดีทุกท่านครับ ก็ใครผ่านเข้ามาก็แวะเวียนทักทายแอดทักโพส ทักทายกันได้ครับฝากสวัสดีหรือ อะไรสติ๊กเกอร์ก็ยังดีครับแหน่นะ จะได้มีแรงเดินนะเนี่ย <laughs> สวัสดีทุกท่านครับ พิมพ์ทักทายพูดคุยกันได้ครับ ไม่ต้องกลัววันนี้แอดก็แจกกล้องหลังไปตัวหนึ่งนะครับ พอดีซื้อมาแล้วแต่ว่า เอากันตรงๆคือภาพมัน กลางคืนมันไม่ผ่านอาจจะเราอายุเยอะด้วยแหละแต่กลางวันนะพอได้ครับกลางวันชัดเจนสวย นะครับแต่พอกลางคืนเราไม่เห็นเอ้ยแจกดีกว่าให้หนุ่มๆเข้าไปดีกว่าเราก็ซื้อตัวแพงมาเลย นะครับของถูกตามสไตล์ครับของถูกหาดีมันยากอยู่แล้วครับ นี่ตรงนี้จะเป็นโซนจะแตกต่างจากของอบจ.ที่ผมพาเดินเมื่อคืนนะครับตรงนี้จะเป็นของ จะแตกต่างจากเทศบาลนครเชียงรายดอกไม้งามเมื่อคืนอันนี้เป็นของ เชียงรายดอกไม้อาเซียนเป็นของอบจ.นะครับก็ลักษณะปีนี้จะเพิ่มก็คือมีระบบแสงสีเสียงเข้ามาด้วยนะครับท่านดู เป็นน้ำตกที่ โทษครับ นะฮะเป็นน้ำตกที่มีแสงสีนะครับ
นั่ง ค่อยๆไป
ก็จินตนาการไปมีไดโนเสาร์ด้วยนะ เออ ไปจังใดไดโนเสาร์จังใดจังใด <laughs> นะฮะเดินไป เดี๋ยวจะพาเดินเล่นครับ ชิลๆดีเดี๋ยว people มีไม่มากครับก็ยังจัดอีกหลายวันนะครับถึงเดือนมกรา นะฮะ ฝาก พูดคุยทักทายกันด้วยเด้อพิมพ์ได้ครับ นะครับสวัสดีทุกคน ไม้ขีดไฟก่อไฟอะไรก็สวัสดีทุกคนเด้อ นะครับประมาณนี้เดี๋ยวพาเดินดูปีนี้พิเศษนะครับก็จะมีแตกต่างกว่าทุกปีหน่อยนะครับเพราะว่า อยู่ในธีม มีแสงสีด้วยเนี่ยตอนนี้อยู่น้ำตกนะครับ นี่ฮะน้ำตก เสียดายเนาะมันเดินทะลุไปฝั่งนั้นไม่ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวเดินกลับทางเดิมนะครับเดี๋ยวจะพาไปสวนดอกไม้ เขาเรียกว่าสวนอะไรล่ะ สวนกล้วยไม้ นะครับถ้าเป็นของเทศบาลนครจัดในสวนตุงและโคมก็จะเป็นอุโมงค์กล้วยไม้เหมือนกันนะครับ ที่นี่ก็จะเป็น สวนจริงๆเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่เขากว้าง นะครับริมสวนริมกก ปกติก็มาเที่ยวกันได้ทุกวันทั้งปีอยู่แล้วนะครับมาออกกำลังกายออกอะไรกัน นะครับ ไปพาเดินดู ข้ามน้ำตกกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปสวนกล้วยไม้แล้วฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนสุดท้ายแล้วแดงเดินเริ่มจะไม่ไหวแล้ว <laughs> เที่ยวกันได้นานแล้วก็อิ่มก็จะมีอย่าลืมนะครับที่นี่มีศูนย์ เรียนรู้ชนเผ่าท่านจะสามารถเรียนรู้ชนเผ่าที่กลุ่มชาติพันธุ์นะครับที่อยู่ในไทยได้ครบทุกชนเผ่าเลย นะครับเขาจะมีสวน ให้ดูนะครับ เป็นบ้านด้วยแล้วก็แสดงกิจกรรมวัฒนธรรมมีของชนเผ่าขายด้วย นะฮะอยู่ด้านหลัง อย่าลืมไปชมพูดคุยทักทายนะครับ ส่วนนี้ผมชอบไงสีม่วงลูกสาวชอบ นะครับนี่ ก็จะเป็นดอกกล้วยไม้อันนี้ก็ดอกกล้วยไม้ มาอยู่ในบรรยากาศ ชิลๆนะครับอันนี้เป็นน้ำตกประดิษฐ์นะเดี๋ยวถามอีก ก็จะสวยได้อีกบรรยากาศหนึ่งครับนี่คือ มุมสำหรับคนชอบกล้วยไม้มีจำหน่ายนะฮะ เก็บรักษาไว้ท่านอื่นดูด้วยนะครับอย่าไปสัมผัสอย่าไปจับอะไรมากมาย
สีเหลือง
อันนี้อยู่ตลอดปีนะเนี่ย
จะถ่าย
นะฮะสวย ครับสวัสดีทุกท่านนะ
อย่าใกล้ เดี๋ยวขยายเอา
นะครับบรรยากาศครอบครัวกาชาด แอดหยุดแป๊บนึงก่อน สงสัยจะอีกนานครับไปแล้วครับ <laughs> มาเรียงมาทางนี้ สวยงามครับ นะครับมาดูกันได้นะครับนี่คือบรรยากาศฝั่งที่ผมเข้าครั้งแรกที่เปิดให้ชม ไลฟ์สดก็คือฝั่งนู้นนะครับอันนี้กลับมาอีกด้านหนึ่ง นะครับสวัสดีปีใหม่ 2564 นะครับมุมนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปงามอีกมุมหนึ่งกันนะเนี่ย นี่นะครับ เอาเนาะน่าจะได้ไอเดียครับผม มาแอวกันได้นะครับ
ประชาสัมพันธ์จากกองบริการงานมหกรรมระดับประเทศเชียงราย
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆท่าน
ค่ะ
เดี๋ยว ปีนี้ก็ถ้าเพื่อนๆหรือพี่ๆน้าๆที่สนิทกันมาเที่ยวก็อาจจะไม่ได้มีออฟโรดที่เที่ยวสนุกสนานพอให้หายและลึกนึกถึงกันครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
ท่านสามารถหลบหลีกได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ในการ
ไปแล้วเด้อเอาให้ดูบรรยากาศ อีกรอบหนึ่ง
ประชาสัมพันธ์ค่ะท่านใดพบเห็นกระเป๋าเงินหนังสีดำที่หล่นหายภายในบริเวณสวนงามเวียงน้ำกกค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศ
ด้าน การจัดแสดงนิทรรศการ ความสามารถนำส่งคลิปที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เพื่อประกาศตามหาเจ้าของค่ะขอบคุณค่ะ